ครับวันนี้ครอบครัวสาธารณสุขสุราษฎร์ธานีนะครับได้มีการสานพลังกันในเรื่องของการจัดการเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายอสมเครือข่ายของหมออนามัยจากรพสตเครือข่ายจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆที่มาถึงตัวเราไม่ว่าผ่านจากร้านค้าผ่านจากตลาดผ่านทางออนไลน์มีบางอย่างบางเรื่องหรือบางสินค้าที่อันตรายต่อสุขภาพดังนั้นองค์ความรู้ของชุมชนองค์ความรู้ของประชาชนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเลือกนะครับในการใช้บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เป็นประโยชน์ที่ไม่เกิดโทษกับตัวเอง เขารู้อันตรายต่อชาวบ้านแต่เขายังขายได้ เขาจะพยายามหาวิธีหลบที่จะขายอีกแต่ถ้าเราคนซื้อเราเข้าใจแล้วเราไม่ซื้ออันนี้คือจบเลย
แต่ส่วนใหญ่ยาผงจินดามณีจะไม่มาจากพื้นที่ที่มีมีคุ้มครองจะมีพื้นที่ที่อื่นเนี่ยค่ะอันนั้นคือน่าเป็นห่วงใช่
อ่าใช่ เดี๋ยวนี้มันส่งทางไปรษณีย์ด้วย สุราษฎร์ธานีเรานะครับมีอสมดีเด่นระดับชาติสาขาคุ้มครองผู้บริโภคนะครับจากตำบลน้ำพุอำเภอบ้านนาสารเป็นตัวอย่างที่ดีของเครือข่ายชุมชนของอสมทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังจากวันนี้นะครับทุกเครือข่ายทุกชุมชนของเราเราจะมีแกนนำของอสมคุ้มครองผู้บริโภคในทุกชุมชนในการที่จะมีองค์ความรู้ในการที่จะเชื่อมต่อกับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เชื่อมต่อกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือกับเชื่อมต่อกับผู้ผลิตหรืออื่นๆนะครับสร้างองค์ความรู้ให้เกิดขึ้นในชุมชน พี่น้องอสมทุกคนทำงานด้วยหัวใจทำงานด้วยจิตอาสาทำงานด้วยความมุ่งหวังถึงสุขภาพและผมเชื่อมั่นนะครับคนสุราษฎร์ธานีของเราทุกคนให้ความร่วมมือกับอสมและเคารพให้เกียรติยกย่องอสมทุกๆคนด้วยครับ